ผมปกรณ์ เกตเตอร์ยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์กว่าๆครับ
ก็ ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกตเตอร์ยิมครับ
อยู่ที่จังหวัด
กำแพงครับ
อ๋อที่กำแพงเพชร
ครับผม
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ก็มี เดชมงคลแล้วก็ ไอ เดชศักดาครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ครับ 18ครับ
เราสูงเท่าไหร่
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
62ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับอินทราชเคยเจอกันยัง
ยังครับ
เป็นไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ครับผม ศึกษามาแล้วครับ
เขามวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็ หลักเหลี่ยมดีครับฝีมือดีครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ ชิงออกก่อนเขา
จริงก่อนเลยเนาะเปิดโควิดมานี่ได้ต่อยมั้งยัง
ครับผม ได้เคลื่อนไหวไฟต์หนึ่งครับ
ไฟต์หนึ่งวันนั้นต่อยที่
ไอ แพ้ครับ
แพ้อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
ปล่อยต่อยเป็นไง
แพ้ครับ
แพ้มา
ครับผม
แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะแล้วร่างกายตอนนี้เราเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ไม่เป็นไรครับ ก็90ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงเนาะไม่มีปัญหาเรื่องบาดเจ็บคือเย็นนี้พร้อมเจอได้เลย
เต็มครับ ครับผม ไม่มีครับ เจอครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทุกวันนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ก็50ไฟต์ครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากชาวกาฬสินธุ์ช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับไฟต์นี้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนนะเกิดไม่เกิด
เกิดครับ
ต้องเกิดเลยนะโอเคขอบใจมากน้องชายครับ
ครับผม ขอบคุณครับ